วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยเกี่ยวกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ นักศึกษาเคยดูหนังเกี่ยวกับ อะไรนะบุพเพสันนิวาสไหมคะที่ออกฉาก
เคยค่ะ
ทางช่อง 3นะคะ จะมีพระนารายณ์เกี่ยวกับ พระนารายณ์ด้วยนะคะ เรื่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ซึ่ง เป็น หนังที่ ถ้านักศึกษาดูแล้วจะรู้เลยว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา มันน่าสนใจ แล้วก็ได้รู้ว่าสมัยก่อนพระมหากษัตริย์ ท่าน ได้ศึกษา ได้เรียนรู้ แบบไหน ตามที่ ในหนังเขา ตามที่ละครเนาะตามที่ละครเขานั่นให้ดู สำหรับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ทรงเป็นมหาราชอีกองค์หนึ่ง ทำไมถึงว่า ได้ชื่อว่าเป็น มหาราชนะคะเขาบอกว่า ตามที่ก่อนที่ว่า จะได้ชื่อว่า มหาราชพระนารายณ์มหาราช เขาบอกว่า พระองค์เคยโดน อะไรอะ บ้านเฮาเอิ้นว่าฟ้าผ่าเนาะ แต่ว่าท่านไม่เป็นอะไรเลย ส่วนนางสนม พวกบริวาร จะสลบหมดแต่พระองค์จะไม่มีอะไรเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อท่านเสด็จตอนเสด็จพระราชสมภพนั้นพระญาติเห็นพระโอรสมีสี่กรหมายถึงว่า มีมือหลายเนาะ ก็เลยพระราชทานนามว่าพระนารายณ์หรือพระเจ้าลูกเธอพระนารายณ์ราชกุมาร เพราะว่าตามพระราชบัญญัติตามพระราชประวัติของสมเด็จพระนารายณ์นั้นมีเรื่องเกี่ยวกับ ปาฏิหาริย์อย่างมาก เช่น เมื่อพระนารายณ์มีพระชนได้5 พรรษาขณะเล่นน้ำพระองค์ถูกอัศนีบาทพวกพี่เลี้ยงนางสนมนางนมสลบหมดสิ้นแต่พระองค์ไม่เป็นไรแม้แต่น้อย แล้วเมื่อพระนารายณ์มีพระชนได้9 ปี พระองค์ก็ถูกอัศนีบาทที่พระราชวังบางปะอินแต่พระองค์ก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย การศึกษานะครับสมเด็จพระนารายณ์ยังทรงรับการศึกษาจากพระโหราธิบดีซึ่งเป็นข้าราชการสูงในข้าราชการระดับสูงในพระราชวังและพระอาจารย์พรหมพระพิมลธรรม รวมทั้งสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์และพระสงฆ์ที่มี สมณศักดิ์ในระดับสูง สมเด็จพระนารายณ์มหาราช มิได้ทรงเป็นกษัตริย์ พระมหากษัตริย์ที่ทรงธรรมหรือธรรมราชาในสายตาของทวยราษฎร์เลยแม้แต่น้อย แต่ พระองค์ก็ พบว่าพระองค์ยัง ดูแล ราษฎรตลอดมาอีกยังทั้งยังปราบกบฏภายในประเทศ ซึ่งจากที่ว่าเราดู หนังอะไรนะที่ช่องสามน่ะ ที่เบลล่ารานีน่ะ บุพเพสันนิวาสน่ะเนาะ
โอเคบุฟเฟ่
ใช่บุพเพสันนิวาสเนี่ยที่จะมีพระนารายณ์แล้วก็ อะไรอะเขาเรียก พระโกษาจารย์น่ะ โกษาเหล็กพระโกษาเหล็กโกษาจารย์อะไรน่ะที่ว่าเป็นพระครูน่ะ แล้วทีนี้ก็จะมี อะไรอะมีฝรั่งเนาะ มีฝรั่งเข้ามา เพราะว่าในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยท่านมีพระธิดาเพียงพระองค์เดียวที่เกิดจากพระมเหสีเจ้าฟ้าสุดาวดี และได้รับพระราช สถาปนาพระอิสริยยศเป็นกรมหลวงโยธาเทพ ถือว่าเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมผู้แรกพร้อมกับเจ้าฟ้าศรีสุวรรณพระคณิษฐา พระราชธิดาพระองค์ดังกล่าวมีพระราชอำนาจสูงมาก โดยหลักฐานของลาโรแบร์ได้กล่าวว่าเจ้าพระฟ้าพระองค์นี้ดำรงสิริยศเยี่ยงพระมเหสี บางครั้งชาวตะวันตกก็เรียกแทนว่าราชินี และหากผู้ใดเสกสมรสด้วยกับเจ้าฟ้าพระองค์นี้ย่อมได้ รับสิทธิ์ธรรมเหนือราชบัลลังก์อีกด้วย นอกจากนี้ยังปรากฏในพงศาวดารที่เขียนในสมัยหลังว่าพระองค์มีพระราชโอรสลับคือหลวงสรศักดิ์ ต่อมาคือสมเด็จพระศรีสรรเพชญพระสมเด็จพระสรรเพชญที่8ที่แพร่หลายในมากที่สุดในราชสำนัก เกิดจากพระ ราชยาทาเกิดจากพระราชชายาเทวีมีนามเดิมว่าเจ้าจอมสมบุญภายหลังได้มอบราชบุตรดังกล่าวให้กับเจ้าพระยาสุรศรี หรือพระเพทราชา แต่ในบุพเพสันนิวาสเขาก็กล่าวถึงตรงนี้เหมือนกันนะ
เลยนะ
น่าจะเลยสำหรับพระราชกรณียกิจนะคะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถอย่างยิ่งทรงสร้างความเจริญรุ่งเรืองและความยิ่งใหญ่ให้แก่ กรุงศรีอยุธยาอย่างมาก โดยทรงยกทัพไปตีเมืองเชียงใหม่และหัวเมืองพม่าอีกหลายเมือง พอแล้วใช่ไหม?